คุณพ่อแม่คู่บ่าวสาวนั่งข้างนี้ครับญาตินั่งข้างนี้ครับ เชิญครับพระรอครับพระรอครับ เชิญคู่บ่าวสาวนั่งครับ เชิญญาติทุกท่านเข้าห้องพิธีสงฆ์ครับ เชิญคุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวเข้าห้องพิธีสงฆ์ครับ เชิญญาติผู้ใหญ่ทุกท่านเข้าห้องพิธีสงฆ์ครับ ญาตินั่งข้างนี้นะครับคุณพ่อแม่นั่งข้างนี้ครับ อ่าเชิญคู่บ่าวสาวประเคนถวายน้ำฉันเชิญครับ คุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวนั่งข้างนี้นะครับญาตินั่งข้างนี้ครับ ตอนนี้เราจะได้ภาพคู่บ่าวสาวประเคนถวายน้ำฉันครับ เชิญคู่บ่าวสาวประเคนถวายน้ำฉันและพานสายสิญจน์เอ้ยขันน้ำมนต์และพานสายสิญจน์ครับ ญาตินั่งข้างนี้ครับ น้องนะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือได้ว่าทุกท่านนั่งเรียบร้อยแล้วนะครับน้องนั่งค่ะ นั่งเรียบร้อย ก็ขอแนะนำตัวครับผมชื่อพุทธวงศ์ครับหรือเอลวิสครับท่านเป็นนายพิธีเป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินพิธีการงานมงคลสมรสในวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำน้ำมะนายนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวเจ้าบ่าวของเราก็คือน้องเดนรูปหล่อเจ้าสาวก็คือน้องเดียสุดสวยพิธีมงคลสมรสวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยนะครับเริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์คู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันนะครับพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านครับขอเริ่มพิธีสงฆ์เลยครับ ลำดับแรกครับขอเชิญคู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญที่โต๊ะหมู่ครับกราบพร้อมกันพระเจ้าสวย กราบก่อน น้องกราบก่อน แล้วกุมมือกันกับเทียนต่อเทียนชนวนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ เชิญนั่งครับ เชิญนะครับเชิญนะเชิญนะเชิญนั่งนอกเลยครับเชิญนะ เชิญนะ
เต็มแล้วค่ะ
เดี๋ยวข้างนอกนะครับข้างในเต็มแล้วครับ ขอกราบครับ เป็นหน้าที่ครับ จับเสื้อผ้าให้สวยงามครับถ้าภาพดูแล ชุดเจ้าสาวด้วยครับ